สวัสดีจ้ามื้อนี้นำเสนอหลานน้อยกับลูกสาวใหญ่กินข้าวกับปลาทูกินข้าวเหนียวกับปลาทูจ้า มื้อนี้หนาวอุณหภูมิเท่าใดก็ใจ
สิบเอ็ดองศา
อุณหภูมิสิบเอ็ดองศาจ้าจังหวัดอุดรธานีอุณหภูมิสิบเอ็ดองศา หนาวเป็นตาหน่ายว่าอยากออกจากบ้านจากเฮียนลมหวอยหวอย อืม
เห็ดมันร้อน
หนาวอร่อยไหมสิงโต
อร่อยไหมคะลูก
อร่อยไหม เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ยายแจงดู
อร่อย
สวัสดีคุณยายหรือยังสิงโตสวัสดีสวัสดีคุณยายแจงสวัสดีคุณยายทุกคนสิงโตจะกินข้าวกับปลาถูให้คุณยายดูนะครับ
มันสิป่นปลาทูมัน
ข้าวกับปลาทูให้คุณยายดูครับครับ
เนี่ยคุณยายมากินข้าว คุณยายแจงกินปลาทูไหมทอดปลาทูไหมคะอร่อยอร่อย
เรียกคุณยายแจงกินปลาทูเร็ว
กินข้าวกับทอดปลาทูสั่นที่หุ่นก็บ่มี
ปลาทูตัวใหญ่ๆปลาทูปลาทูสิงโตตัวใหญ่นะนี่ปลาทูสิงโตเนี่ยตัวใหญ่ๆนี่นี่ตัวใหญ่ๆนี่ปลาทูสิงโต นี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ ปลาทูกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้ะเด้อกระแสบอยู่ปนกระแสบกับปลาทู
แข็ง
ปนกระแสบ
ไม่ใช่ประกอบเนี่ย
อ่าปนใส่บักกอกกินกับผักลวกผักสดๆผักซี่ลาวผักหอม ต้นหอมต้มบักเขือคืน แซ่บด้วยจ้ะเด้อ นั่นกินไปเล่นเกมไป
กินก่อนค่อยเล่นลูก
อ่า พากันใส่เสียย่างหนาบ่แม่นอยู่สแกนดิเนเวียเด้อจ้ะเด้ออันนี้อยู่ภาคอีสานอุดรธานีเด้อจ้ะ หนาวอุณหภูมิ เย็นอากาศเย็น กินข้าวกินข้าวกับปลาทูแซ่บหลายจ้า